ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบกันแล้วครับ ผมกับผมบอทรงลิ้นหยานะครับมื้อนี้มากับน้องไส้ครับมื้อนี้มาหาอยู่หากินนะครับ สวัสดีพี่น้องครับเนี่ย
อะไรครับ
ครับ ผมเสเต้ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานครับ
มื้อนี้มาหากิน
หากินครับ
นี่จังหวะนี้เออนะครับ พี่น้องมื้อนี้พาเรามาหวานป่านะครับ เอิ้นมามากินกั้ง
กินยาครับ
เออบุ้ยบุ้ยเออ
มา
เอาครับ
ไป
เรียบเตียนเรียบเตียนเรียบเตียน
ไปไปไป
บาง
คนไรนะ
มาแม่บ้าอังโอ้ใส่มากันตัว
มันก็พูดออกเตะ
ไปไหน
เนี่ยมันตั้งลงอยู่
เนี่ยลงไปมื้อนี้มากับบ้าวอังครับมื้อนี้
มอง
ถูกใจนะครับโอ้มื้อนี้มาหากินกับบ้าวอังนะครับ
เบาสวดลวดบางสอสวดลวดนะครับ
บ้าวอังสอนสวดครับ
บางสอสุรวดพะนะฝากติดตามเราหน่อยเด้อ
มาวันนี้มาครับ โอเต้ครับมื้อนี้
บาง
มื้อนี้เบาอ่างสวดลวดเด้อครับ เบาทรงดินหยามากินปิ้งปลาอยู่หนองกลางทงเด้อครับมื้อนี้เอาพี่น้องบ่บอกให้ห้างเหงาวันนี้จวด
เอาเด็ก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 
โอ้ย โอ้ยห่างเอามาเดี๋ยว
บ่เว้าหยังหลาย
ยกเอามานำ
เอาจวดพี่น้องอืม
ลมลม
ทำยังไงเขาอะ
คำนี้ตุ้ยบักพริกแน่บักพริกแน่
ครับเลยครับ
กูกันนะว่ากูกันนะว่า
ครับตลาดครับ
โอ้
ผมเป็นหวานปลากระหวาน
ได้เสียพางเฉยเฮ้ยเสียพางเฉยนี่จิได้เสียพางปะเนี่ยเออเสียพางได้ไหมเด้อ
อ่ะสวัสดีครับบางที
กินอยู่กลางตรงเนาะพี่น้องวันนี้สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้ว
แม่มาละมาพี่น้องมาดิ
เตะเข้ามาเตะ
บอเตะมาแม่
ไม่ใช่เตะบาดมา
มามา กินน้ำไอ้น้ำไส้ตัว
จะไปนั่งเอ้ย
มาหาอยู่หากินหาผงสู้ว่ะอยู่เลยเนี่ย
บาเตะ
ผงยุทธะ
บาเตะเรามากิน
มาพี่น้องมา
ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเปียดแล้วเด้ออย่าเบิ่งเด้อบัดเนี่ย
เออ
ฮะ
เบาตรงเล่นหยาเบาอ่างสวดวัด
ว่างสอทนรวด
เจอกันวัด
นะครับ
เจอกัน
มามาเอาปลาลงมากกว่าถ่ายกินปลาน้ำจ่อได้ป่าวอ่ะ อ่ะพี่น้องใส่โอ้ปลาพี่น้องเบิ่งฮ้อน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 พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องใส่รวดๆเนาะครับ ใส่รวดๆ
หน่วยไป
โอ้มันฮ้อนเด้พออังพออังลิ้นหยาเนาะพี่น้องเนาะโอ้เบิ่งเด้อครับอื้อ
โอ้แซ่บครับเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บน้ำกันเด้อบัดนี้บ่าวอังลวดลวดกับบ่าวทรง
กลับไปนี่กับเสียเต้นะ
เป็นหยากับน้องเต้
เสเต้ยิ้มหวานครับ
น้องเต้ซิมหวาน เรามากินข้าวน้ำบ่าวอังสวดลวดเฮ้
แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ยอยู่ถงอยู่ทานเนาะขัดขนาดได้พี่น้อง
แซ่บแบบไม่ได้ ยังไงยังไง วันแต่สุดยอดเพชรมันแม่นตัว
เรียกว่า
ปากเบี้ยวเลยมา
แบบเดียวไปเลย
ความของมันจะแซ่บเลยวะ
มันเสียบตัวต้นคนกินเขาวยังเป็น
แซ่บหลาย
ตัวใหญ่
หลายคนหยาดกันเนาะพี่น้อง
เอาเอากันไปครับมื้อนี้เป้าญาติเป้าสวดกันครับ สวดมาท่านกันเดี๋ยวอยู่ว่าท่านบาวางสวดลวดดอกเบิ่งเดียว
มึงแบบว่ากินมันแซ่บครับ
โอ้กลับไปถือพี่น้องอื้ออื้อ
ไปใส่
พี่น้องมื้อนี้ปลาร่วมห้องนะครับ เบิ่งครับใส่ไงๆเนาะบ่อ่างดินหยาบ่เนี่ยหรือ
สวดลวด
โอ้บ่อ่างสอสลวดพะนะสอสลวดนะครับมื้อนี้เราพามาหาอยู่หากินเนาะครับเผาปลาอยู่หน้านะครับอยู่ตรงอยู่ทานนะครับนี่ปลาใส่ไงเฮาเนาะครับ
คนว่า
พี่น้องใส่สวยอยู่ครับ ใส่โลบ่
ได้โลไปละได้โลไปละตัวละโลไปเลย
บ่อ่าง ครับบ่อ่างตัวละโลปะนะเอาบ้าเต้เสเต้ยิ้มหวานช่วยพี่น้องเขาเบิ่งนะครับปลาน้อยก็มีครับพี่น้อง
มึงหัวนั่นน่ะ อาปากตาวาอยู่
ได้อยู่ดอกมื้อนี้สองสามโลก็ละครับ
อืม งามบ่ครับ
หากินหมาเนาะครับ ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็พอสมควรนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับช่องลิ้นหยาพาแซบนะครับ ที่สำคัญนะครับ พี่น้อง อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องลิ้นหยาพาแซบนะครับมื้อนี้ผมบ้าส่งลิ้นหยาพร้อมด้วย
บาวาง
บ้าอางสอสลวดเสียเตียยิ้มหวานเงี้ยหวานนะไทยเอ่อ
เออ เออ
พอกันอีพี่หนาครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ